สวัสดีครับเจมาโตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มาบอกว่าชุดกีฬากลับมาแล้วนะครับใครที่พลาดชุดกีฬาไปงอแงอยากให้กลับมาขายวันนี้กลับมาแบบกล่องสุ่มนะครับราคากล่องละ99เพชรมี2แบบให้เลือกเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าแต่ละแบบมีอะไรบ้าง กล่องนี้จะอยู่ในร้านค้ายาวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะอยากออกเองเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อกีฬาเป็นโอกาสที่น้องจะได้ซื้อแล้วนะครับถ้ามันหายไปก็อย่ามางองแงนะว่าแบบเอ้ยพี่อาร์เสื้อกีฬาหายไปแล้ว นะอันนี้เอาเข้ามาให้แล้วนะครับก็ ไปซื้อกันนะครับออกไปอีกเมื่อไหร่ไม่รู้บอกไม่ได้นะครับแต่ว่าบอกได้ว่ามันกลับมาแล้ว99เพชรทั้ง2กล่อง กล่องแรกนะจะมีเสื้อตามนี้นะครับฝอยทองอินทรีเหล็กอินทรีฟ้าขาวนะครับมีขาว จังโก้ แดนช็อกโกแลต เมืองวอร์ซอนะครับหมอผีแล้วก็มีกางเกงบอลสีดำทีมแซมบ้ากล้วยหอมสิงโตคำรามฝอยทองกางเกงบอลสีขาว ซึ่งเวลาที่น้องเปิดกล่องเนี่ยมันจะไม่ได้ของซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเรามีชุดนี้แล้วจะเปิดได้ซ้ำอีกหรือเปล่าไม่ได้นะครับ สมมติเปิด1นี่ก็จะไม่ได้ของซ้ำใช่ไหม เปิดอีก นี่ก็ไม่ซ้ำเปิดอีก นี่ไม่ซ้ำเปิดไปเรื่อยก็จะไม่ซ้ำครับ ก็จะได้ของที่เรายังไม่มีทางนั้น กล่องอีกเซตหนึ่งนะครับราคาเท่ากัน99เพชรก็จะมีเสื้อจอมโหดเสื้อสมขาวเสื้อทีมตะไก่เสื้อทีมซัมบ้านะครับเสื้อกล้วยหอมเสื้อสิงโตคำรามเสื้อกระทิงดุเสื้อชาวไร่กาแฟนะครับเสื้อกางเกงบอลกางเกงบอลสีดำทีมซัมบ้ากล้วยหอมสิงโตคำรามและฝอยทอง สมมุติว่าอันนี้พี่ขาดกี่ชิ้นเนี่ยขาด1 2 3 4 5 6 7 8 9ขาด9ชิ้นเพราะฉะนั้นเปิดไปมันก็จะไม่ได้ของซ้ำเปิดไปเรื่อยเห็นปะ ใครที่มีเสื้อบอลเก่าๆแล้วก็จะแบบเอ้ยสบายสุ่มน้อยๆยังไงของก็ไม่ซ้ำ นี่ 2นี่เอายังอ้าวขาด1อันพอดีนะก็จะได้ครบพอดี นี่ครบหมดเลยทุกชิ้นนะครับกล่องเมื่อกี้อ้าวกล่องหายไปแล้ว กล่องหายไปแล้ว กล่องหายไปแล้ว เอ้ากล่องหาย กล่องหาย เอาไปว่านั่นแหละนะ ไปว่านั่นแหละ ก็จะได้โดยที่ไม่ซ้ำกันนะครับใครที่อยากได้ มาซื้อได้ตั้งแต่วันที่30มกราคมเป็นต้นไปจนกว่ามันจะออกจากร้านค้านะครับซึ่งบอกไม่ได้ว่าออกเมื่อไหร่กล่องละ99เพชรทั้งคู่เลยนะครับ จบแล้วคลิปมาแบบสั้นมากๆเลยแค่มาแวะมาบอกเฉยๆว่าของมาแล้วนะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube และเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย